ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับผม ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับแล้วก็ขอบคุณที่เขามาติดตามนะครับฝากติดตามไปเด้อครับมื้อนี้ก็ได้ หนาวๆครับมานั่งฟิงไฟครับ กินเนื้อย่างพร้อมครับย่างเนื้อย่างครับซื้อนี่ หมูย่างก็คือกิโลละ100ครับนี่ ฮะ อิหยัง
ทางไหนรถ
บ่ฮู้แหล้ว อยู่หลังพุ่นแล้วหลังครัวพุ่นแล้วมั้ง
นี่เด้
นี่ ครับนี่พี่น้องครับ มากินเนื้อย่างกันครับนี่ ครับ อันนี้ทำอะไรครับนี่ อันนี้กำลังเตรียมครับเตรียมวัตถุดิบครับ พี่น้อง
มาทำไมไอแดง
เนื้อย่างครับเนื้อย่าง ครับมื้อนี้ก็คิดอยากครับ คิดอยากกินเนื้อย่างซื่อๆนี่นะครับ <coughs> นี่ครับคนย่างให้กิน
นี่มันบ่มีมัน
ปาดมันเจ้าของใส่ตัวเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยครับ
อย่า
สาวสวยย่างเนื้อย่างให้กินครับพี่น้อง นี่นะครับ ครับร้านก็ปิดครับบ่ได้เปิดครับมีมาตรการครับโควิดครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอลำปลายมาศครับสั่ง ปิดร้าน1 เดือนครับ ตั้งแต่วันที่2 มกราถึงวันที่31 มกราครับผม ร้านก็เลยบ่ได้เปิดครับผม นี่ครับปกติก็มีพุ่นละกลางคืนมีดนตรีสดฟังทุกมื้อครับนี่ กับเขาครับนั่งดื่มนั่งชิลๆครับ อยู่ร้านนี้ครับก็ขอฝากให้เด้อครับผมอย่าลืม เมื่อได้เปิดร้านก็เข้ามาแวะมาชมมากินมาดื่มกันได้เด้อครับผมอยู่ ตรงข้ามเทศบาลอำเภอลำปลายมาศครับผม ครับนี่ ครับ นี่นะครับมาเด้อครับผมมาเด้อกินเนื้อย่างนำกันครับพี่น้อง ครับนี่ ครับเพิ่ง ซ่อมรถครับ ดัดแปลงรถ เล็กน้อยมึนครับ เอาน้ำโค้กดิเทใส่ <laughs> ถังน้ำมัน
ว่ามันสิแฮงกว่าเก่าแล้ว
<laughs> ก็เลยได้ล้างครับล้างถังน้ำมันครับนี่
เย็นเนาะ
นี่ครับมาเทสเบิ่งครับ นี่โกคาร์ทครับ โกคาร์ท กำลังล้างถังล้างน้ำมันอยู่ครับ ทดสอบเบิ่ง เป็นจั่งใด ติดบ่ ก็อย่าลืมเด้อครับผม เมื่อใดเปิดร้านก็เข้ามาเที่ยว เข้ามานั่งดื่มนั่งกินอาหาร รับประทานอาหารได้เด้อครับ พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศอยู่ร้าน
โอ้ย มันเครื่องแห้ง มันเครื่องมันไหลออก
ครับ มาเด้อพี่น้อง นั่งกินอยู่ร้านนี้ครับ
ลิ้นมันเสียงเสือ
เนื้อย่างอันนี้กิโลละ 100 ครับ เนื้อย่าง เดี๋ยวแข่งกัน ขายร้านโพดเนาะ
ไปบ่ฮอด
เอาหน่อย
มันมาสิแช่ มันมีเงินอยู่ตอนนี้
น่าๆๆๆ โอ้ ย่างๆ ป๊าด
บ่เบื่อหรอก
ตอนนี้เดี๋ยว
อันนั้นนะ มันชอบ อันนั้น
เบิ่งครับปุ่นน่ะ โอ้
กินอย่าง
ไป
อย่าง
เมื่อ กินข้าวกินกับลูกชิ้น
ลูกชิ้น
หน้าบ้าน
เพราะเมื่อวานมันคือบอกมาวัน
พาเมียไปเบิ่งรถ
ลวกเอาอย่างจะกินไว้ครับ เออ
มันเต็มแล้วเนี่ย
กิน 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 กิน
กินมาเลย
ว่า ยัง
มาครับพี่น้อง เออ เพียบ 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 ใกล้ๆ ครับ ใกล้ๆ โอ้โห
เอา
มันนี่คืออาบน้ำเนี่ย เพราะว่าเอาเครื่องอาบน้ำมา ส่งไปให้ไอ้พิมพ์คน ส่งเข้าไปในเฟซ
เออ บุญน่ะ
ก่อนเดี๋ยว ขันก็ไว้ยังวะ
โอ้ พุ่นนะครับพี่น้อง โอ้โห กินบักใหญ่เนาะ
มันโต
มาอีหลาหน่อย มีขาวยังอีหลาหน่อย
พุ่นน่ะ <laughs> กิโลละ 100 ครับ
ใช่ปะล่ะ
กิน
ป้า
มื้อนี้บ่หนาวปานใด
ร้านใดร้านลุงวิทย์แต่
เขาจะมาเปิดอยู่นี่เดี๋ยวนี้ครับว่านั่งร้านมัน
มีจะ10 ล้าน
เหลือหยังในร้านเนื้อย่าง
เนี่ย
หลายแต่เนื้อย่าง
คนมักได้ลำไปมาคนมักอยู่
แล้วคนตกมาแล้วบอก อืม แบบ
ตอนนี้
เขาบ่ค่อยมักปานไหนไงครับ
ฮะ นี่มึง
กลางเดือนนี่โดดชิ่งหัว
ไฟแห้งคักครับพุ่นน่ะบุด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 อยู่พุ่นน่ะ โอ้นโอ้ กับบรรยากาศ โอ้ ครับ กินเนื้อย่างไปพร้อม กินน้ำซาไปพร้อมครับ แจ๋ว